แม่ อยากได้ท่าฟันจังเลยครับ ใจดีช่วยออกให้ผมหน่อยสัก200ไอ้ท่าฟันมันราคา100 กว่าบาท มันทำให้โทรศัพท์แปลกขึ้นไม่ซื้อดีกว่า ใจคอไม่ดีเห็นเลเซอร์ผ่านตาไปผ่านตามา ได้ป่าว สวย
เปิดตลาด
เชี่ยโคตรโหดว่ะเพื่อนกู ยังชมไม่ทันขาดคำเลย
ไม่ตายอ่ะดิประเด็นอ่ะ มันแพ้ใบได้ไงวะ
ไม่รู้
สุการเว้ย
ไปยืนสู้ตรงๆนะ
อย่าบอกนะมัน ยืนมึง skill หมดแล้วไปยืนซัดนี่จบเลยนะ
มันอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ กูฟาร์มเสร็จไวไปหรอวะ ไม่มีอะไรให้กูทำเลย ขึ้นไปด้านบนก็ได้ เอ้าไอ้เหี้ยด้านบนก็คิวได้อีก
ตายไปควาย
มังกรมังกรมามังกร
ก็คือเชนสตันแบบปีศาจอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ย
เอาขัดกันอย่างนี้ก็ได้หรอวะ โอ้
อุ้ยเชี่ยซิวะ
ซิว
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อ
อะไรครับ
เอา
กูจุกกูจุกกูจุก คิวงงเอาหายไปวะ
โอมิสแลดโดนกูคนเดียวโอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่นจัด
โอมิสแลดโดนกูคนเดียวไอ้เหี้ย
ตีมี่ ตีมี่ตีมี่หายไปเลยวะ ตีมี่แม่งรอดรู เฮียกูว่าแล้วซิลมันต้องไปโดดไปทางโน้นเพื่อแบบชิงโดนกูใช่ไหมกูโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
มันไม่โดนมันโดนมันโดดใส่กูเว้ย
ดู
เกาะหัวมาเลยเมื่อกี้ เอาเชี่ยเพื่อนบวกกันกูลงมานี่แล้ว สู้ๆเพื่อน ฉันเชื่อว่าพวกนายทำได้
ตบสองรอบติดอ่ะรู้จักตบสองรอบติดหรือเปล่า
เช็ด คิดเค เพื่อนผมแบกอีกแล้วครับ
รวยทั้งทีมอะครับ
เฮ้ย เอาล่ะแพนด้ารอบนี้มึงต้องชนะนะเว้ย ว่าไม่วะ แพ้ละไอ้เหี้ย
เอา เบ่งพลังไปแล้ว
หุยหุยเชี่ยจุมาสเตอร์ไอ้สัส โอเค คาราวะ มึงทำได้ยังไงวะเมื่อกี้ไบร์ท กูอยากจะรู้จริงๆเลยว่ามึงทำได้ยังไงสัส โอ้โหกด skill หนึ่งไม่ทัน กดหนึ่งทันกูรอดแล้วเมื่อกี้
ทีมี่แม่งโกงเกินไว้เฮีย
เฮีย
เป็นไงเฟี้ยวอ่ะพิซซ่าเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวมาก เชื่อเพื่อนกูโคตรโหดเลย ไม่รู้เอาความโหดมาจากไหนนี่แสดงการเปลี่ยนจากโทรศัพท์โง่ๆมาเป็น iPad แล้วเล่นโหดขึ้น300 ล้านเปอร์เซ็นต์
มันลื่นอ่ะมันทำอะไรดั่งใจคิดได้อ่ะไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยขา
ร้อง
เหี้ยเดินเดินอยู่ข้าง ไอ้สัสเอ้ย
เครื่องร้อง
กูอยากจะทำแบบ
ยังไม่แยกย้ายอ่ะ อุ้ย เอ้ย random slash
ตันให้แล้วทีนึง
โอ้
อุ้ยเกือบตาย
จังหวะนี้ผมจะสวน
ไม่ไหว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 โอ้ไบเฮ้ยโอ้โหเชี่ยมอย่าพุ่งมาหากูได้อยู่เหรอ
ไว้อุ้ย
ดีจริงๆเลย
ทำตึงว่ะไป หมีบอกกูชิว หวด โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนทับบอร์ด
ตายตัวแรกวะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วไง
ทับบอร์ด อุ้ย
ลูกซองโดนด้วยประเด็น
อ้าวเฮียเรียบร้อยยำกระหม่อมอุ้ยเฮีย
เจอเอนจอย
ฟิกเกอร์โยก
วัด
อย่าเอานี่อย่าได้คอมโบเลยวะเนี่ยนี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รู้จักคอมโบฟิกหมุนตัว
<laughs> ว่าทำไมมันไม่ย่ำกระหม่อมแบบฟิกย่ำกระหม่อมวะมันฟิกหมุนตัวทำไม
เฮ้ย รับโชว์ด้วย
อ้าวเฮียโดน random slash ยังรอดออกมาได้อยู่ เพื่อนกูตันรัวๆยำกระหม่อม กดชุบให้ศัตรู
เผื่อมันตายน่ะ จะได้ไม่มีข้อกังขาteemee ไม่ชุบวะ
<laughs>
เราเล่นน่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย กดแต่
ถอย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  ไอสัตว์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรกูไว้ มันก็เล่นดีๆของมันแหละเหี้ย เฮ้ย ผมตัวหน้าครับผมคือแทงอีกตัวหนึ่ง เดินมาปั่นเดินมาปั่น
ยิงป้อมไป
เอาละครับจังหวะนี้ ล้างละ เฮ้ยซิวทางนี้ทางขวา ระวัง ระวังไว้เพื่อน ระวัง เอลซูมาช่วยตีหน่อย มีพันิกอยู่ เอาทันเอาทัน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อ้าวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตีพี่ไม่เข้านะน้อง พี่กดอันตีแล้ว หิวเลือดแป๊บนึง มาละ เดี๋ยวกูโดด และกูโดด และกูโดดแบบแรงมากและเอลซูโอ้ไม่ใช่เอลซูเรานี่หว่าคือได้ละ
อุ้ยซูมโดนด้วยเหรอ
เออ
มึงเวอร์ไอ้เหี้ย
เชี่ย
มึงเวอร์หลายทีแล้วตัวเหี้ยนี่มึง
เฮีย
โปเลย
เฮ้ยเขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ไม่โปรหรอกไอ้เชี่ยระดับนี้
เห็นแม่มันไม่เห็นเหี้ยเลยมึงยิงโดน
เดาไงเดาไงเดา
เวิร์กทูดาวเหรอ
เออ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยซิวาโกนี่เดี๋ยวจะเชื่อ
ฮะ โอ้ ซิลสายเผาไงไม่เคยเห็นอ่ะ ไม่เคยดิ
อ้าว
มันกดตีไปแล้วหรือเปล่า ไม่นะ ฉันกำลังเอลสูมันยืนซูมกลางเลนเลยวะ ทำได้ ทำได้ถ้าใจแน่พอ กูมีโดดสองรอบแล้วพวกกูมาปิดหลัง โดดเข้าแท้งไงไอ้เหี้ย
มันเกือบตาย
หุย โอ้ เชี่ยมือ sniper
บอกแล้วไอ้ที่นี่มันแม่นผิดปกติ อยากตายว่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
แต่ได้ทำให้กูตายทีไอ้เหี้ยไม่มีใครทำให้กูตาย เทลยิงกูตายหน่อย
วิ่งไม่ให้เทวนาถยิงตายไป
เทลออกมาหน้าหน่อยเพื่อนขู่เทลไม่วิ่งหนีกูไปไกลเลย โอ้
นี่อ่ะ
ยิงกูปะ โอเคดีมาก
โอเค รอซ้อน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 
โอเค มาเต็มละมานาเต็มมานาเต็มมานาเต็ม
เออ เฮ้ยเฮ้ยแต่บ้านโดนเหลา
กัน โดนยับด้วยประเด็น ไปสามคนเลย สองคนพอตายละ รอเหล่าบ้านวะ กูรอกูไปดัก
ดักดักหน่อยดักหน่อยดักนะ
ไล่ไป อ๋อก่อน
ดักดัก
ก่อน ก่อน
<laughs> มันไม่ใช่กอนนะดิ
เอาเหรอ โอ้ยหมดตอนมาดิเหมือนเก่งนี่
เต็มที่เลยเพื่อนๆเต็มที่เลย
นี่ นี่เป็นไงกูซัด
เดี๋ยวรอดัก
อยากโดนตีมีโซคิวบ้าง
โอ้ย เดี๋ยวรอดัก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  มา เพื่อนๆ เฮ้ยเอลสุ นายวางบอร์ดลึก ผู้เล่นโดตา
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย what
มึงอยู่ด้วยกันตั้งนาน
อยู่ด้วยกันเดี๋ยวอยู่คนละพุ่มไอ้เหี้ย ไม่ใช่เอลสูมันเดินผ่านไม่ใช่วะพุ่มนั้นอะ
งง หวัดดี ทักทายทักทาย ตดทักทาย
เฮ้ย มีคนโดน random slash แล้วถามว่ากูต้องช่วยไหมใช่กูต้องช่วยแต่
ทันไหมนะ
damage กูไม่ได้เยอะ โดดใส่ทีนึงกูแตกแน่ เอลสุช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อยน้อง ใครเนี่ยไอจูชุบ ไอจูชุบ
ไม่มีชุบ ไม่มีชุบ
อุ้ย
ไม่มีชุบ การหายใจเอาแล้วกันนะเมื่อกี้
มีการล้อละ มีปลอละ
การหายใจสู้ การหายใจสู้เอาไม่มีชุบ
เอลสูนี่ก็กั้นหายใจเหมือนกันยิง ไอสัตว์
แม่นเกินนะเอลซู
เน้นแบบมือทหารเก่า
ไอ้เหี้ย คุณว่าแสนเซิร์ฟเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยแค่สีคล้ายๆกันเลย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยเนี่ย บอกเลย
เฮ้ย
มันมีความ ที่กูเล่นเอลสูเยอะแล้วกูแบบ มันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไปแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยแม่งแฟดตามกู โอเคอันนี้กูพลาดเอง แต่จะยืนสู้แม่งไปเลย แล้วก็แบบภาวนาดูดเลือดเอา ว่าพอ แล้วมีค้อนสายฟ้าทุกคนในทีม คุย
เอา
ไอ้เฮียนี่ไม่มีอติแล้วไอ้จูฆ่ามัน
เอาเอา เอาเอายิงเดี๋ยวสู้
มันไม่มีแล้วอติ โอ้ย
อุ้ย
เฉียดแบบ
กูหมดก๊อกแล้วเดี๋ยวนี้ กูว่าเพื่อนจะยิงไม่เคยยิงเลย เอา
ลึกไป เฮ้ยใบไม่มีอติ ทำดีมากเพื่อนๆยิงต่อไปเอลสุ
โอ้ย เกิดแบบหมอลำเลยคือบอกไอ้เหี้ยโดนบัง
เอาเชี่ย
เหี้ยจัด ดูเลือด
ไม่สู้แพนด้ามา
ยิงหมด
ย่ำกระหม่อม
กูยิงหมด
ยิง
ย่ำดิ
ยังยิงอยู่เชี่ย
มันไม่ย่ำเลยสัตว์ นี่คือเกือบตาย
เฮ้ยโหดกระจังนะ มา
เก่งจัดทีมกู
เชี่ย โคตรโหดอะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยลูก
โอ้ยดูเฟี้ยว
โอ้ย เฮ้ย
นี่มีเคียว
โอ้ ซัด
กูบอกแล้วกูต้องแสนเซิร์ฟมากูต้องแสนเซิร์ฟมาเล่นเลยครับ
ไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มึง สุพีมวะ แบบไม่ได้นานแรงรถมาเหลือเท่านี้
เนี่ยนี่ เออไม่เล่นมา2 ซีซั่นแล้วมั้งเนี่ยแรงเหลือใด เป็นพวกเราไง
เออ ขอบคุณที่แบกครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าได้แวะเวียนมาดูขอบคุณจริงๆ
ทำซะอันดับกูตกต่ำเลยทั้งที่เล่นดีแม่งเล่นดีกว่าเยอะ เฮียแต่ซูก้านี่ดูมั่วสุดละทีมเรา damage 7.9ไอ้เหี้ย
โอเค
ห่วย
มัน ไม่มีส่วนร่วมไหมแบบเขาเป็น offlane ไงเขาแบบเคลียร์เลน เคลียร์เยอะปะวะ ก็ไม่นะเงินก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอ้ยเงินเยอะกว่ากูไม่ใช่กูจะไปว่าเขาไม่ได้เฮียเงินกูน้อยกว่าเขา